สวัสดีครับ อาจารย์นครพึ่งฟอนะครับ คุณปุ๊พึ่งล้าง คุณโตพึ่งแก่นะครับ พาน พึ่งกรุงเทพนนทบุรีนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ที่มีอาชีพ เหมือนกันนะครับ นะครับ คุณ ยุทธพลนะครับสมนัส ช่างศักดิ์สีคิ้วนะครับ ก็สวัสดีเหมือนกันนะครับ ผมมี FC ขึ้นมาดูบนต้นไม้คนครับ <laughs> อุ้ยมึงก็เอาจริงๆเนาะไอ้นี่ นี่อาจารย์ผมครับ อาจารย์ช้างพึ่งแก่นะครับนะครับ
โอ้
ก็ขึ้นมาให้กำลังใจนะครับ บอกอาจารย์ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปสอนลูกศิษย์เลยนะครับนะครับ อันนี้ก็ระดับมิสยูนิเวิร์สนะครับนางงามจักรวาลนะครับ นางฟ้าไม่ใช้แล้วครับ คนเลียนแบบเยอะนะครับ น้ำก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปาดแต่ลังครับ น้ำไม่เอาครับ มันอยากได้ให้มันปาดเอาเอง <laughs> นะครับ
โอ้ยกล้องเนาะกล้องฉัน
ฮาจริงๆเลย มึงมัวแต่ถ่ายกูจะโดนผึ้งตอด พอแล้วนะครับ โอเคนะครับครับ รับชมความสวยมันครบถ้วนทุกคนแล้วนะครับ ครับผมว่าผมมาคนเดียวก็ดีเลยครับ มันมาแบ่งผมเนี่ยนะครับ อุตส่าห์ขึ้นมาบนต้นไม้ พลิกหัวมา ชมนะครับโอ้หวานฉ่ำอลัมอลัมอลัมเลยนะครับ อย่างไรมันอยู่บ้านก็ดี
แค่ไม่แค่ดูเอานะครับ
เสือกมาแย่งกูอีก ครับผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงต้นไม้นะครับ ผมพอดีว่า เอา แบบไม่เครียดนะครับเครียดอย่าเอาเลยครับ
เดี๋ยวแบบ ใจเย็นๆ
ทอนซะ
สนุกเฮฮาครับไม่ต้องไปซีเรียส
ตะพายลงก็ได้เด้อ
ครับผมใส่ย่ามผมแล้ว
เนาะ
ใส่ย่ามผมใหญ่
ได้แล้วทำไงก็ได้ครับมัดปากถุง
ย่ามผมใหญ่ครับ รู้ว่าใส่หามิดเลยมีอีกไหม